ตะกร้อเดิมพันครับ หนำปะทะจืด เดิมพันหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยนะครับ
ไปน้ำไปไปไป แต้มนะแต้มนะแต้มนะ
นี่ก็พี่น้อยชัยภูมิ รอเดียวกับ ผู้ชนะครับ
ชนะอยู่ครับชนะอยู่
เฮ้ย เจอกันหน่อยเฮ้ย ทีนี้กูเล่นเจ็ดพันแล้วนะ เล่นเจ็ดพันแล้วทีเนี้ย
มาหนึ่งหนึ่ง
ไปแล้ว ไอ้อ้วน เฮ้ยอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใครก็ได้ใจเย็น
ก็สำคัญเหมือนกัน
ดูลำการดูลำการ เฮ้ย เสียเจ็ดพันแล้วทีเนี้ย นั่งนั่งนั่งยิ้มมากเลย เจ็ดพันเลย ไม่ได้เลยมันเสียเสียมัน
แต้มดิวนะครับตอนนี้
ออก ออกแล้ว ออกทะเล
แต้มนะแต้ม
จับก็เด็ด
ซ้าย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 ลบลบลบ
ไปงูเล่าย่องูส่งก็มือหรอก ไปสลบ ไปมีแท่งข้องัวอยู่มันแท่งไอ้เทีย ดา
โอ้ขอยืนฝั่งนี้ด้วยได้
บ่กินเรากินเบียร์
ที่ม่วน
เดี๋ยวน้องเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยว เกี่ยวไปเลยแล้วปาด
มันบ่ยึกมันบ่ยึกไปทางไหนมัน
โอ้ไปแห้งวะ
ปรับปรุงตัวปรับปรุงตัว
เฮ้ย เฮ้ย เสียใจ สอง ต่อหนึ่ง ออกแล้ว ออกแล้ว
ไปว่าได้มาทางลัดเลย ไปมา
ออกครับออกว่า
ออกหลายออกหลายทุกคนออกหลายออกหลายออกหลาย
มาทางไหน
ออกตัวไว้ ออกตัวไว้ อ้วนมาชื่อเบียวไว้แล้วเด้อ มานี่ชื่อเบียวไว้ มานี่
ผู้เดียวเว้ย
จับกิน
เรือว่ะ
โอ้ตะกร้อสูสีขนาด ลองยกให้มันขามั้งเนี่ย แต่พอถึงเราต้อง ถึงแห้งเนี่ย จำเป็นต้องเตะ
สามลูกเว้ย
เสิร์ฟต่อห้าสี่
เรือของเรือของเรือของเรา เข้าไปเขาก็สืบ เออเข้าไป
เจ็ดพันนะตอนนี้
เขาเดินเกมไปเออ
ไอ้ไส้เสียวกับ ไม่ได้มี ข้างนอกนอกอย่างยังมี คนเดียวหมดละ โจกสืบเมียน หมดละหมดละ
แต้มมือครับ สองต่อสอง
เฮ้ย
เป็นไรน้อง
ห้าสาม
ได้ล็อกได้
สามต่อสองออกตัวออกตัวอย่างแรงเลย ออกตัวอย่างแรงเลย ออกตัวออกตัว ไป ไปเลย
เองทุกเม็ดเลย
นี่มันหมวยว่ะ
จ่ายตังค์เข้าไป เด้งเด้งเด้ง มันไปดึงขาเลยนั่นเลย ลูกนั้น กะเอาตายเลยอ่ะ เอาน้ำน่ะโปะขาโปะขา น้ำโปะ
อันนี้ก็ออฟเคหานะครับ
เทนเนอร์เทนเนอร์เทนเนอร์
แต่ก็เก่ง
มาดีแล้วนะ ตัวไม่ได้เสียหรอก ตัวได้แล้ว
สนามมันปิดจะทุ่ม สนามปิดสามทุ่มเหมือน
ไม่ได้ปิด ไม่ได้ตลอด
แม่น
นี้
สิบพอยครับ สี่ ต่อสอง
ลอยหนังลอยลอยน้อง เชียร์หน่อยดิ เอาอยากเล่นอะไรคิดเอาอยากเล่นอะไรคิดเอา คิดเลย อยากเล่นอะไรคิดเอา
มั่นใจมั่นใจ
สองต่อสี่
ไปลูกเรียนมาดิ
เกือบอยู่แล้วเกือบอยู่แล้วนิดเดียว
สามไม่ติด เขี่ย เขี่ยก็ ก็ไม่เอาแล้วอ่ะหลังใส่แล้ว
ตรงอยู่บอกเขา
จงจะไปสอนเขากันบ่เก่งอ่ะ
จานหนึ่งของจานหนึ่ง
อันนี้ก็ลูกเกมนะครับ
ไม่เกมหน่อย
นึกว่าจะไม่ข้ามไปตรงนี้นิด เด้งแล้ว
เปลี่ยนตัวครับ สองต่อสี่ สามลูกนี้แหละออก ออกแล้วออกเลย
เดือดร้อนโทรศัพท์กูอีกอะ
กล้องอยู่นี่นะครับกล้อง
เฮ้ย
เชียวบอก
ได้แต้มครับ สามต่อสี่ ออกครับ
ว่างว่าง ว่างนอกเนาะเจ้า
ไปครับแต้มเดียวนะครับ สี่ ต่อสาม
ก็จบเกมนะครับ จืดชนะดิว ห้าต่อสาม